รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัททองสตูดิโอจำกัด
กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย เซเว่น อีเลฟเว่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกอดรัด
กอดรัด Field Trip
Field เรามีนัดกับคุณแม่นะครับ ลูกสองยังสวยเด็ดเผ็ดแซ่บตลอดกาล
โอ้โห
สามีคุณบอกมา ขอต้อนรับคุณนุ้ย สุจิรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
และต้อนรับลูกพี่หนูเล็ก
เด็ด ครับผม ว่าไงลูก
วันนี้นะนุ้ยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะจ๊ะพาพระเอกหนุ่ม
ครับ
โห
ลำบึกขาว
ขาว
ตี
ช่วงหลังไม่ได้เล่นเป็นพระเอกแล้วนะ
ตีด้วยตีตีเป็นไร
เป็นตัวร้ายเลยก็เยอะแล้ว
วันนี้หนูเล็กอยากย้อนวันวานพาแฟนๆกอดรัด Field Trip นะคะ มาเที่ยวกันที่ Dream World สวนสนุกสุดหรรษา และสถานที่พักผ่อนที่รวบรวมความบันเทิงนานาชนิดเข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะ บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ ที่เราจะได้สนุกกับเครื่องเล่นกว่า ยี่สิบห้า รายการ เหมาะกับการพาครอบครัวมาทำกิจกรรมมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญอยู่ใกล้กรุงเทพวันเดียวก็เที่ยวได้
ส่วนวิธีการเดินทางนะครับก็ไม่ยากเลยครับ ใช้ถนนวงแหวนตะวันออก ผ่านด่านเก็บเงินธัญบุรี ถัดจากทางออกลำลูกกานะครับ ใช้ทางออกรังสิตขับตรงไปอีกแค่นิดเดียวครับ Dream World ก็อยู่ทางซ้ายมือนั่นเองครับ
เฮ้ย
โลกแห่งความฝัน
Dream World
Dream World
ไหนเพื่อนพี่อะคะ
เออ
นุ้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะนี่เดินมาเนี่ยนี่หมดสุดเขตดินวัว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋ออะไรเหรอ
อ๋อเบนเบนเอ่อ
ฮะ
อะไรนะมิกหายจากบ้านไปสองสามวันแล้วเหรอ
อยู่นี่ บอกว่าหนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อตี
พระเอก
พระเอกขาว
ต้องขอโทษครับ
ขาว
ใครวะขาว
แล้วก็นิสัยดี
ขาวตรงไหนวะ อะไรที่เป็นตรงข้ามกับสิ่งที่พูดอ่ะ คือผมนี่แหละครับ
อ๋อ
ขอต้อนรับพี่เพชรกรุณพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนกันมานานยัง
โอ้เป็นเพื่อน
อุ้ย
กับมิกกับกับนุ้ย
นุ้ย
สิบกว่าปีแล้ว
ก่อนมิก
แฟนเด็กเนี่ยเดี๋ยวนี้นะนะลิ้นพลาลันเลยนะ
ตอนนี้คบเด็กเหรอ
ไม่แข็งเล
คบเด็ก
ย
ไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กผู้ชายด้วย
อ๋อ ตรงนี้คือโซนเครื่องเล่นวัยรุ่น ซึ่งมีเครื่องเล่นนะครับให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Super Splash เรือเนี่ยครับลำใหญ่ไต่ขึ้นไปบนฟ้าก่อนที่จะทะยาน กิดเป็นคลื่นยักษ์
ลงมาตั้มน้ำแตกกระจาย
เอ อนี่ไง
น้ำกระจายน้ำกระจายพอ
อ๋อ
สะใจแบบสุดๆไปเลยและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี
ไม่ต้องตำ
Sky Coaster นั่นเองรถไฟเหาะแบบใหม่ครับพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนพาทุกคนเนี่ยนะเหาะไปยังอากาศที่มันมากๆ
เครื่องเล่นที่แบบสุดยอดเลยก็คือทอร์นาโดพายุแห่งความสนุกที่จะพาทุกคนเนี่ยไปหมุนลอยติ้วติ้วติ้วอยู่กลางอากาศ
โอ้โห
เดี๋ยว มันสนุกมากเลยแต่ติ้วติ้ว
เกลียดเสียงติ้ว ซึ่งเราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ
เรามาดู
เราไม่ทำ เพราะเราสูงอายุแล้วเดี๋ยวหัวใจวายเออพี่ว่าไปแข่งโกคาร์ทกันดีกว่า
ไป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 
ไปค่ะ คุณผู้ชมคะโอ้โหเราเตรียมกิจกรรมความมันให้กับเขาทั้งสามคนเลยนี่พิธีกรเราก็แข่งด้วยพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมไปกันเลย
ทำไมล็อกรอบล่ะ
มาก่อนนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ว้าย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
จ้า
ช่วงหน้าดีกว่าเราจะให้คู่นี้มาไฟท์กันอย่างเต็มที่กับช่วงจริงหรือไม่จริงไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
คุณแม่พี่เพชรเนี่ยยื่นคำขาดอยากให้พี่นุ้ยมาเป็นลูกสะใภ้จริงหรือไม่จริง ตอบ
จริง กอดรัด Field Trip กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย Isuzu
ทั้งคู่เนี่ยมาไฟกันเลยดีกว่ากับช่วงจริงหรือไม่จริง
ค่ะ หรือไม่จริงนี่
เราจะมาให้คู่นี้นะจากที่เกลียดขี้หน้ากันอยู่แล้วเกลียดขี้หน้ากันมากกว่าเดิม
แบ่งเป็นสองทีมไปเลยพี่อยู่กับพี่
รอ พี่เพชร
พี่
เดี๋ยวหนูอยู่กับพี่นุ้ยเอง
อ่า
จ้า
มาคำถามแรกค่ะ พี่เพชรตีสนิทกับพี่นุ้ยด้วยการเอาของกินมาล่อจริงหรือไม่จริง โอ้โหไม่จริงเหรอคะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงไม่เคยไม่เคยไม่เคยเอามาล่อ
วันเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เรื่องนี้มีความในใจ
หนูเล็กถามเนี่ยพี่เพชรต้องเป็นคนตอบเราอย่าอินขนาดนั้นเพียงแค่เขาไม่เอาขนมมาแจก
มึงถึงขั้นโกรธเลย
ตอนนั้นเราถ่ายซิทคอมด้วยกันเป็นเวลายาวนานนะพี่เนาะเออแล้วก็แบบว่าพี่เพชรก็จะมีแบบว่าอาหารของที่ร้าน
อ่า ใช่
มาให้ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเรียกว่าเอามาฝากมันก็จะโทรไปว่าอยากกินอะไร
อ่า
ก่อนออกจากบ้านมาเอามาด้วย
ครับ
หรือบางทีมีเช้ามีเช้าปั๊บมาถึงปุ๊บมาสาย
ครับ
มาที่หลังปึ้งเฮ้ยกับข้าวอ่ะไม่มีโทรสั่งเดี๋ยวนี้เลยโทรสั่ง
อ๋อ
เขินทำไมคะเขินทำไมคะ
<laughs>
อ่ะข้อต่อไป
ค่ะ
ถามนุ้ยนะ
นุ้ยตอบ
นุ้ยแอบเล็งพี่เพชร อยากได้มาเป็นสามีตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
จะบ้าเหรอ
ทำไมคะทำไมถึงไม่จริงคะเขาหล่อนะคะ
โอ้ยตอนนั้นเขาเป็นแฟนซูเปอร์สตาร์โอ้ยตอนนั้นเขาเป็นแฟนซูเปอร์สตาร์
คะ อ๋อ
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนนั้นเขาเป็นแฟนซูเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์คนไหนเหรอ
โอ้ย
ยังไม่มีใครรู้เลยข่าวก็ยังไม่มีเลย
แล้วตอนแล้วทุกวันนี้ยัง
เมา
อ๋อ
คุยกับพี่หนุ่มอยู่ไหม
พี่หนุ่มกรรชัยอะเหรอ
หนุ่มกรรชัย
คุยตลอด
เออ
คุยกันคุยกันตลอด
ส่งไลน์คุยกันตลอด
แล้วไปแสดงความยินดีหนุ่มสอนรามหรือยังเราอะ
เออ
เรียบร้อย
เหรอ
เออ
ไม่อยากเมาส์วันนั้นเจอ
ว่า เฮ้ยว่าไงวะ
เจอแล้วเป็นไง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 
ยินดีด้วยนะพี่
อ่า
พี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่
อ่า
อืม
ได้แบบไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออตั้งแต่แรก
ใช่ ยิ่งยิ่งพี่อย่างเงี้ยพี่เป็นคนเอาพี่เอาน้องด้วย
ครับอืม
เดี๋ยว เป็นอย่างนี้ตลอด
ก็เลยไม่รู้สึกรัก
ใครจะไปชอบ
นี่ไง
เขาถึงแบบว่าเวลามีแฟนเนี่ยเขาชอบมีแฟนแบบว่าสูงสักนะโอ้ยคนนี้โดนทิ้งทุกคนอ่ะ
อ๋อใช่
ถามพี่เพชรนะคะ ทำไมพี่เพชรตาฉ่ำจัง คุณแม่พี่เพชรเนี่ยเคยยื่นคำขาดอยากให้พี่นุ้ยมาเป็นลูกสะใภ้จริงหรือไม่จริง ตอบ
จริงเอ้
เฮ้ย จริงเหรอ
ย แม่เป็นนางงามไงแม่ก็เลยอยากได้ลูกสะใภ้เป็นนางงาม
จริงเหรอ ตอนนั้นที่พี่มาบอกนุ้ยเนี่ยจริงเหรอ
แม่กับพ่อชอบนุ้ยมากแล้วพอรู้ว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ย
ได้ละครเล่นซีคอมด้วยกัน
เล่นละครกับนุ้ยจีบสิจีบจีบแล้วพอแบบมีข่าวโสดจีบเขาโสดแล้ว แม่ มีแม่คนเดียวผมก็เหนื่อยแล้วนะมีแม่คนเดียวผมก็เหนื่อยแล้วนะ แม่อย่าเอาคนเหมือนแม่มาอีกคนเลย
เป็นตัวอย่างที่ดี
ทำไมนางงามทำไม
คิดได้คนนี้ก็คิดได้ปอนมันคิดไม่ได้
หน้าเหมือนมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คุณจิตประภัสสรนั่นเอง
นี่นี่
นี่นี่
อุ้ยสวย
คือคือแม่พี่เพชรอ่ะ
แม่เขาเป็นนางงาม
เหมือนเป็นนางงามนอกสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ้าอยู่ดีได้อะไรเงี้ยก็เหมือนนุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็ห้าวแล้วก็ห้าว
แล้วก็ห้าวเลย
เหมือน
ไม่กลัวใครเสียงดังเป็นคนแบบไม่ยอมใครมาทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ได้
เหมือนกันเลย
แค่
เลยถามพ่อว่าเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะไปจีบแม่ยังไงได้แม่พ่อพ่อก็ไม่รู้
เออ
พ่อตื่นขึ้นมาพ่อก็เห็นแม่นั่งอยู่ปลายเตียงพ่อก็เลยต้องเลยตามเลย
เออข้อต่อไปนุ้ยเป็นชะนีขี้เมาเมาเรื่องคนอื่นไม่หยุดจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
โอ้โหชัดเลยชัด
เมาอะไร
ไม่ได้เมาคนนี้เขาไม่ค่อยได้ขี้เมา
นุ้ยเมาอะไร ไม่เมา
เออ
พูดออกมาตรงๆเลย
แต่เขาชอบแบบว่าชอบชอบดูแลคนอื่น
เขาเรียกว่าทุกเรื่องขอให้บอกน้องช่วยได้ช่วยน้องช่วยไม่ได้น้องหาคนช่วย
อืม
โอ้โห
จริง
ขนาดเขาไม่ขอให้ช่วยก็ไปช่วยเขา
ช่วยช่วย
พี่เพชรเป็นผู้ชายนิสัยผู้หญิงจนพี่นุ้ยแอบรำคาญจริงหรือไม่จริงตอบค่ะ
อันนี้เขาตั้งเป็นคำถาม
ไม่จริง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 
ไม่จริงไม่จริง
จริงไหมพี่นุ้ย
ไม่จริงแต่นุ้ยแค่รำคาญที่พี่เพชรชอบทำตัวตุ๊ดทำตัวตุ๊ดเพื่อเข้าตีนตีเนียนเข้าเข้า
ไม่จริงไม่จริง ตีสนิท เข้าหาเข้าหาเอ็กต้าเข้าหาเอ็กต้าผู้หญิง
เข้าหาผู้หญิงเออ
ป้าเหรอเราก็เพศเดียวกันอุ้ยไหนพี่ดูหน่อย
เออ
เอ
สิ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ
จะบ้าเราไม่เคย
แต่ แต่พี่เพชรไม่ทำไม่ทำไม่มีทำอย่างนี้กับนุ้ยเลยพี่เพชรนะปากหมานอย่างเดียวใส่นุ้ย
อ่ะ
ปากหวาน
ปากหวาน
ได้แหละครับผม
แล้วต่อไป
นุ้ยชอบจุนจ้านจัดแจงทุกเรื่องบนโลก จริงหรือไม่จริง
จริงก็ได้
เรื่องอะไรบ้างคะ
แล้ว
ทุกเรื่องคือแบบว่าอย่างที่บอกว่าอะไรก็ได้ถ้าแบบว่าเออสมมติอะไรอย่างพี่เพชรอกหักเงี้ยหนูก็จะเฮ้ยพี่เพชรทำไมนั่งเศร้า
มาสอนเป็นแม่เลยเป็นแม่เหมือนแม่เลยเลยบอกพ่อว่าอย่าอย่าอย่า
หนูว่าเขาต้องมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยพี่ทำใจได้แล้วนู่นนี่อะไรเงี้ย
อ่า ขนาดดาราบางคนเป็นสิวไม่เป็นสิวอย่างนี้รักษาไม่หายเดี๋ยวพี่ติดต่อหมอให้
โอ้
ไปกับเขา
ย
ไม่อันนั้นไม่เรียกว่าเรียกว่าเผื่อแผ่
คือคนแบบนี้น่าอยู่ใกล้เพราะเขาเป็นห่วงไปหมดเลย
น่าอยู่ใกล้
ทุกอย่าง
ใช่ คือมันเริ่มมาจากความงกของเขาที่เขาอยากจะให้แต่ของดีๆกับทุกคน
เออ
อ่
โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน
ใช่
า
อ่า
เสียเงินแบบฟุ่มเฟือยและไปเสียในสิ่งที่มันไม่ได้
ใช่เออ
แน
ดี
ถูกต้อ่ง
ถูกต้องมา
นี่
คนดีคนดี
มาคำถามต่อไปนะคะ พี่เพชรเป็นคาสโนวาชอบหลอกสาวๆไปวันๆจริงหรือไม่จริง
โอ้ยไม่ไม่จริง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 
ยืม ยืมยืมยืม สมัยก่อน
เราโสดเราไม่ได้หลอกเราก็บอกว่าก็พี่โสด
ไม่ไม่ไม่
เออเลย
เขาไม่ได้เป็นแบบงั้นเขาแค่เป็นคนแบบเป็นหนุ่มอารมณ์ดีคือแบบว่าคุยแซวแต่ว่าไม่ได้ไม่มีลับหลัง
อ่า
ก็เลือกอะว่าเอ้ยคุยกับคนนี้เคยคุยกับแบบเจ็ดแปดคนพร้อมกัน
โอ้ โห
แต่คุยอย่างเดียวไม่ไปเจอ
โห
แค่
อ๋
คุยโทรศัพท์ไม่ไป
คุย
อ
เจอไม่ไปเจอเพราะว่าไม่มีเวลาตอนแรกๆเขียนจดหมายไงเป็นจดหมายมันมีหลักฐาน
อ่า
อ๋อ
<laughs> ใช้โทร
โอ้ย
รุ่นนั้นน่าจะยังเป็นเพิ่งมี เอ็ม เอ็ม เอส
โอ้แพงด้วย
คำถามต่อไป
หนุ้ยชอบใช้อำนาจเมียกดขี่ปอนจนพี่เพชร ต้องช่วยห้าม ไม่ต้องถาม
ไม่จริงไม่จริง
เฉลย จริงไอ้โกหก
จริงยังไง
แกมันโกหก
จริงยังไงคะ
ปอนมันเป็นแค่คนพูดไม่ทันนุ้ยเฉย
ปอนมันไม่พูดไม่เถียงเลย
เหรอ เหรอ พูดไม่ทันหรือไม่มีสิทธิ์พูด
นุ้ย เอาอย่างงี้นุ้ยไม่เคยใช้อำนาจ
ครับ
อืม
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือเป็นปกติ
อ๋อ
นี่ต้องตอนจีบใหม่ๆปกติจีบใหม่ๆจีบเหรอ มานี่มามานี่
โอ้โหเรียกมาเลยอ่ะ
เออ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 
เออ นี่
เป็นเพื่อนกันน่ะ
โหด
นั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนี่พี่เพชรนี่พี่น็อตนี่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 
เออเออ
เออ
นี่ปอนไปได้ละ
เออ
ครับ
ครับ ทุกวันนี้ก็ยังนั่ง
ครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งปอนขึ้นเสียงใส่นุ้ยอะ
อืม
นุ้ยก็
แล้วนุ้ยก็จะบอกว่า
นุ้ยก็จะเสียงดังกว่าไง
ปอนเคยขึ้นเสียงนุ้ย ปอนหิว
ขึ้นเสียงได้อยู่แต่อย่างเดียว พี่เพชรหลงแฟนเด็กจนพี่นุ้ยอ่ะต้องคอยเตือนสติจริงหรือไม่จริง ตอบค่ะ
จริง
เอาจริงๆพี่เพชรนะหลงแฟนทุกคน
ใช่
ไม่ว่าเป็นแฟนเอ่ออายุเท่าไหร่
อืม
เพศอะไร
เพศอะไรด้วย
เพศอะไรด้วย
เดี๋ยวมีเพศเดียว
พี่เพชรเขาจะหาเหตุผลมาดูแลแฟนของเขาได้หมด
จริงไหมนุ้ยช่วงไหนเจอเพชรช่วงนั้นเพชรโสด
ใช่
ช่วงไหนไม่เจอเพชรเลย
ใช่ ใช่
มีแฟนแน่นอน
ถูกต้อง
ไอ้ตอนนี้ทุกคนมีลูกไงเราติดต่อไม่ได้
ตอนนี้เขาหนีไปเป็นอมตะคนเดียว
เกรงใจ
เป็นยังไงคะอมตะ
เพราะว่าแฟนเขาอายุห่างจากเขายี่สิบเท่าไหร่พี่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปี
โอ้ทำไม
พี่เป็นพ่อเขาได้เลยนะ
พี่
มาค่ะถึงเวลาเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแบบว่าความรักระหว่างเพื่อนอันนี้ตอบพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
มาค่ะคำถามแรกเวลาเพื่อนทำผิดทั้งคู่จะคอยเตือนกันจริงหรือไม่จริง
จริง
ใครเตือนใครมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่นุ้ยจะเตือนว่าเขาทำผิดตลอดเวลาเหมือนอารมณ์แบบครูฝ่ายปกครองบวกกับครู
เนี้ย
เออ
ภาษาไทยและครูสอนพุทธศาสนาอยู่ในตัวผู้หญิงคนนี้
เออ แล้วครูประจำชั้นด้วย
อ่าอันนี้ไม่ดีนะทำอันนี้ไม่ได้
ห่วงอ่าใช่ใช่
เออ
นะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่
ใช่
และและ
ได้นะ
จริง
ความเผือกสูงมากเลย
เออ พี่เพชรเปรียบเทียบถูก
ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ
เออ แล้วเหมือนจะเป็นครูที่เราสนิทที่สุดในโรงเรียนอ่ะ
แต่แบบ เฮ้ย เออแต่แบบ
เอออย่างนั้น feel นั้นอ่ะ
ไม่ได้อะไม่พูดนอนไม่หลับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มัน
พี่
ฝ่ายปกครองฝ่ายปกครอง
ไม่ดี
จริงเหรอ
เออ ข้อต่อไปไม่ว่าจะนานแค่ไหนทั้งคู่ก็ยังเป็นพี่น้องที่รู้ใจกันเสมอจริงหรือไม่จริง
จริง
จริง
จริงคบกันมากี่ปีแล้วคะพี่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพร้อมกันเลยอะดูเหมือนนาน
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เป็นสิบอะ
สิบกว่าปีเนาะ
เอ อ
เขาเปลี่ยนบ้างไหมคะสิบปีเนี่ย
ไม่ก็ยังเป็นนุ้ยอยู่ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
เออเพิ่มเติมคือมีลูกแล้วก็
<laughs>
แล้วก็สงสารลูกกับผัว เท่านั้นเอง
ไม่ต้องสงสารลูกงานลูกนี่ spoil
อ่า
สงสารผัวคนเดียว
แน่
งี้บอกหน่อยเคล็ดลับที่คงความสัมพันธ์ตรงนี้ความเป็นเพื่อนเนี่ยคืออะไรครับ
มันไม่มีอะไรต้องปิดกันไงมีอะไรก็พูดกันตรงๆแล้วเขาก็พูดกับเราตรงเราก็พูดกับเขาตรงแล้วก็มีอะไรช่วยเหลือกันอย่างแบบไม่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ
เออ นุ้ยโชคดีที่เจอพี่ๆที่
อืม
ที่เป็นเป็นคนธรรมดาใช่ไหมเป็นพี่ที่คอยห่วงใยแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นเพื่อนเราที่แบบเหมือนเหมือนกับเพื่อนสนิทเราอ่ะพี่มิก
อืมเรื่องไม่มีซูเปอร์สตาร์
เออ
มันก็เลยไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรกัน
คือทุกคนเป็นตัวของเราเอง
ใช่
ใช่
แต่พอคัดปุ๊บเราก็มาเป็นเรา
ก็เป็นตัวเราเองอย่างเงี้ย
ใช่
เมาท์มอยกันอย่างสนุกสนานนะคะแต่ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเขาจะบอกเคล็ดลับความสวยความสาวของเขาห้ามพลาดค่ะ
แล้วพี่ แป๊บนึงลูกโอ้โหออกจากเต้า
ว่าง กอดรัด Field Trip กอดรัด Field Trip
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
มาถึงเคล็ดลับในการดูแลของโอ้โหสาวสวยคนนี้คือยังสวยยังสาวเหมือนตอนที่ประกวดนางสาวไทยเลยอ่ะ
หลักปกติที่ทุกคนทำได้แล้วก็ควรทำก็คือกินอาหารในครบห้าหมู่เรื่องพักผ่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอกเหนือจากนั้นแล้วมันก็ต้องมีตัวช่วยอย่างอื่นเพราะอะไรนุ้ยเป็นคนที่บอกตามตรงว่า ไม่เคยทาอะไรเลยตอนที่ท้องแล้วก็หลังคลอดกลัวว่าแบบ
อ๋อไม่เคย
มันจะซึมเข้าไปหาลูก
เออเวลาแบบหอมลูกเฮ้ยนี่ครีมเป็นยังไงปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ดูแลตัวเองอะผิวนี่คือความแห้งนี่คือแห้งจริงๆการคลอดของนุ้ยคือนุ้ยผ่าคลอดมัน
อ่า อ่า
อืม
ก็เสียเลือดด้วยใช่ไหมคะเวลาลูกเล็กเนี่ยก็จะต้องแบบอาตื่นทุกสามชั่วโมงเพื่อที่ให้ลูกกินนมก่อนที่จะคลอดลูกนะนุ้ยต้องเรียกว่ามีหลายขั้นตอนไม่ต่ำกว่าหกขั้นตอนในการดูแลผิวของตัวเอง
โอ้ใช้เวลานานนะ
ต้องให้เขา ถูกต้องแต่พอยังไงมีลูกปุ๊บ
เป็นไงคะ
ไม่ทำอะไรเลยดีกว่า ไม่ทัน
มันไม่ทัน แล้วก็เวลาเราเราถ่ายรูปกับกับลูกอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นหน้าตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะ
ครับ
มันไม่ได้แล้วแล้วเราต้องไปทำงานช่างแต่งหน้าก็เริ่มบ่นว่าแบบปกติแล้วมันต้องต้องเปลี่ยนเทคนิคการแต่งหน้าแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนุ้ยก็บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องดูแลตัวเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็เจอนะคะทั้งพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะ
อ่า
พี่ปุ๋ยใช่ไหมพี่
อืม
อ่า
ปุ๋ยพี่โน่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
จริงๆนุ้ยเจอตั้งแต่รุ่นแรกของเขาเลยคือเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยถ้าไม่ดีจริงอ่ะไม่อยู่มาเป็นสิบปีเข้าใจไหมนุ้ยก็เลยเอาล่ะถ้าเราจะทาอะไรสักอย่างก็ต้องตัวนี้
ใช่ค่ะ
อะไรอะไร
นี่ ฮะ
พาสปอร์ตไม่ใช่
เอ๊ะเอามาทำไมคะเนี่ย
ลักษณะนี้เพิ่งเดินทางลงจากเครื่องบิน
พี่ นุ้ยเนี่ยต้องการให้มาเห็นว่า ขนาดเดินเพิ่งเดินทาง
ไปเที่ยวมา
อืม
มานะ
ลงจากเครื่องบินมา
ไม่ได้พักผ่อนนะ
อ่า
อืม
ปกติเนี่ยอยู่บนเครื่องอะผิวมันจะแห้ง
แห้งมาก
แล้วฮ่องกงตอนนี้สิบหกองศามันจะแห้งมาก
โอ้โห
อ๋อ
แต่เนี่ยไม่เป็นขุยนะอยู่ในกระเป๋านี่วันนี้พกมานี่ไตรลาจีน่า
อะไรคะ อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวดูความเข้มข้น
นี่ไงไม่หล่นด้วย
อืม
แต่เขาไม่ไม่เหนอะหนะ
ค่ะ เอาเวลาทาแล้วจะเหนียวไหมคะ
ค่ะ และที่สำคัญไม่เหนียวคนท้องใช้ได้นะคะคือนุ้ยชอบว่าเราไม่มีเวลาใช่ไหมไม่ต้องมารอแล้ว
ไม่เหนียว
หกเจ็ด ขั้นตอน eye cream day cream night cream ไม่ต้องตัวนี้ตัวเดียวจบแล้วพี่กากาดูมันซึม
ซึมเข้าเลยอ่ะ
เอาละ
ดูดิมือสองข้าง
อืม
ดูอันนี้ดูชุ่ม
ข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ได้ทาแห้งก้านเนี่ยเฮ้ยมีคำถามจะถาม
ดู ชุ่ม
ทำไมคะ
มีมาปากพิธีกรไหมขอบพระคุณมากครับผม
พี่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สี่ตัวนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
มีลายไหมมีลายไหม
add ไปเลย add add ไลน์ไตรลาจีน่า
อื ม
มีโปรพิเศษไหมล่ะ
วันนี้ใช่ไหมพี่
อ่ะ
หนึ่งกระปุก
ครับ
ค่ะ
แถมให้อีกหนึ่งกระปุก
โห
ฮอ
เท่านั้นยังไม่พอเหมือนตกใจ
ยังไง
อ้าว
นี่
อะไร
เฮ้ย
นี่ไงตัวโฟมล้างหน้าตัวเดียวจบแล้วก็ถูเบาๆอยากที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้แบบ ประทับใจเหมือนนุ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าก็เราก็ไปใช้แล้วก็ให้แม่แล้วแม่เดินมาบอกว่านุ้ยนุ้ยมีกระปุกแดงๆอีกไหม
อืม
นี่
อ๋อ แสดงว่าติดใจ
อันนี้พูดจริงโทรทันสามสิบสายแรกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็แถมโฟมล้างหน้าไปอีก
เอางี้อยากรู้ว่าถ้าราคาเต็มเท่าไหร่
เจ็ดพันหก
อืม
แล้วที่แถมมาทั้งหมดเนี่ยเหลือเท่าไหร่
สองพันเก้า
โอ้โห
บ้า
โทรเดี๋ยวนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสแกน
พี่คะ
คิว อาร์ code สแกน
อะไรเรา
คิว อาร์ code
จะโทรจะโทร
สแกน คิว อาร์ code
จะทั้งโทรทั้งสแกน
เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
รีบโทรนะคะคือนุ้ยอยากจะบอกว่าผลที่ได้เนี่ยหลายๆคนจะแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะใช้เวลาหน่อยหรือบางคนแบบดูแลตัวเองอยู่แล้วเอาไตรลาจีน่าตัวนี้คือไปช่วยนุ้ยยังนอนน้อยเหมือนเดิมคือยังต้องทุ่มเทให้กับลูกเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าผิวดูดีขึ้น
ใช่ อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ไหนๆพูดถึงตัวนี้เลยเดี๋ยวเอาไปฝากพี่ก่อน
เราเดินไปหาเขาเลยดีกว่าไหม ไปค่ะ
ไอ
ไปค่ะไปไป
เราไปหาเขาดีกว่า วันนี้เราได้แบบทั้งความสนุกสนานแล้วก็โอ้โหเคล็ดลับของเขาทั้งคู่ทำไมถึงสวยถึงหล่อแต่ว่าอยากถามค่ะ
อืมอืม ใช่
มากอดรัด Field Trip ของเรารู้สึกยังไงบ้าง
มารายการเนี้ยเหมือนไม่ได้มาทำงาน
อืม
มา
อ่า
มาเที่ยว
เที่ยว
เออ
มาเที่ยวมาเมาส์ส่วนมาก
ใช่ มาเมาส์มอย
สนุกเนอะ
จริง ๆ อยากให้สนุกกว่านี้เนี่ย เปลี่ยนพิธีกรเป็นสี่คน
เออ
จะสนุกมากเลย
ถ้าสี่คนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ตายแล้วมีคิวไหมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ ว่างอูนี่
โอ้โหนี่ว่างเลย
นี่แล้วพี่ แป๊บนึงลูก
โอ้โห
ว่าง
ออกจากเต้า
โอ้โห โอ้โหพร้อมมาก
เขาทำได้
ขอบคุณพี่มิกแล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราเป็นแขกรับเชิญ
เอาล่ะสนุกสนานมากๆขอบคุณคุณนุ้ยและคุณเพชรมากๆคร
ขอบคุณนะคะข
ขอบคุณครับ
ับ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ Isuzu แล้วก็ Dream World ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้
ส่วนใครที่อยากดูย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Anne Channel นะคะ และกลับมาพบกับเราได้กับกอดรัด Field Trip ทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง สามค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ